แล้วชื่อของเขาหน้าหน้าของเขาเนี่ยแปะไว้ตามร้านที่เขาไปชิมในไต้หวันในญี่ปุ่น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ต่างประเทศเหรอ
เป็น tour guide ไงหมายถึงว่า
ใช่ ไป ไปถึงนู่นเลย
เขาไปไล่ชิมเหรอคะ
ไกด์แนะนำใช่อย่าง
ใช่
อ๋อ
ของเราอ่ะยังมีคอลัมนิสต์หรือยูทูบเบอร์
อ่ะ เออ
ของเขาจ้าไปที่ไปไปไต้หวันคุณไปดูได้เลย
เฮ้ย เหรอ
เส้นถนนที่เป็นขนมร้านเว้นร้านต้องมีหน้าตี๋อ้วนแปะแปะแปะ
ใช่แล้วเวลาชิมเขาก็ถ่ายรูปเราไว้อย่างถ้าเกิดไปฮอกไกโดไปเลยวันนี้ก็จะเจอบางร้านที่ดังๆผมก็จะไปเซ็นชื่อเอาไว้ให้อะไรอย่างนี้
นี
ไต้หวันนะญี่ปุ่น่เนาะอะไรเงี้ยเนาะ
และและในไทยล่ะในไทย
ในไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนป้ายผู้หญิงทำมาหากินแปะทับที นะ
แต่เห็นว่าตอนนี้ช่วงนี้พี่ตี๋อ้วนก็ทำซอสเอนกประสงค์มาด้วย
อ่า ครับ อ่า
คือต้อง
นี่แหละวันนี้มาด้วย
ต้องบอกว่า ได้ชิมแล้วค่ะคุณแม่หนูชิมแล้ว
เอามาจากไหน
เสนาลิงเอามาให้ชิม
นี่ฮะนี่ฮะมาแล้ว
เอามาเลยนี่
ซอสเอนกประสงค์
อันนี้คือซอสหนูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ชื่อซอสว่า
เป็นซอสเอนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว
ก็คือทำได้ทุกอย่างเหรอ
ทำได้ทุกอย่างคือตัวนี้เนี่ยฮะตั้งใจมากตั้งใจแบบพบผมว่าไม่มีธุรกิจอะไรเลย
อันนี้เป็นตัวแรก
อันนี้คืออันแรกเหรอ
นี่คือตัวแรกในชีวิตเพราะว่า
ใช้เวลานานไหมใช้เวลานานไหม
ทำไมถึงคิดทำมาพี่
สามปีพี่
โอ้โห
ไปทำอะไรอยู่ทำไมใช้เวลานาน
โอ้นั่นน่ะสิ
คือมันหลายอย่างเลยคือเอาอันแรกเลยสูตรนะ
เออ
สูตรเนี่ยมันมาจากญี่ปุ่น
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ผมก็มาดัดแปลงมาทดลองคือก่อนจะออกมาที่จะไปให้คนทำเนี่ยมันต้องทดลองทำทุกอย่างว่ามันทำได้จริง
อ๋อ
อันที่หนึ่งนะที่มันติดเวลานานอันที่สองคือขวดก็อยากจะได้ไม่เหมือนคนอื่นเขา
แล้วทำไมมาออกช่วงโควิด
มันไม่ได้ออกมันมันอย่างงี้มันเป็นไทม์ไลน์พอดีฮะไทม์ไลน์ที่แบบว่า
ทำลาย
ระวังไว้พอดี
เรา เราต้องผสมเสร็จจ้างเขาทำฉลากนู่นนี่สัญญาต้องจ่ายตังค์ออกมาปุ๊บโควิดมาเลย
นัดกันไว้ แล้วแล้วเป็นไงบ้างพี่แล้ว
บนบน
โอ
แต่บอกขายดี้
เป็นไง
ย
อ่ะ
ตอนแรกเนี่ยคือแบบเอางี้นะลงทุนไปเยอะหน้าซีดเลยพอออกมาปุ๊บมันเจอโควิดเลยแต่ปรากฏว่า
เหรอ อ๋อฮะ
มันกลับตาลปัตรครับปรากฏว่าโควิดคนอยู่บ้านทำกับข้าว
อ่า
ใช่
เออขายดี
พอผมประชาสัมพันธ์ไปคนก็ไปทำกับข้าวเพราะว่ามันขวดเดียวทำกับข้าวได้ด้วยเป็นน้ำจิ้มได้ด้วยแค่ใช้คู่กับเกลือจบไม่ต้องใช้อะไรมันประหยัดเลย
โอ้ มาทำอาหารให้กินหน่อยมาแล้วอ่ะด้วยซอสนี้ด้วย
ได้ทำอยู่ตัวนี้เลย
ได้ค่ะ
ซอสนี้
ตัวนี้นะ
พี่
อ่ะ
ทำอะไรก็ได้เยอะมาก
อ่ะอ่ะยกมาเลยเด็กๆนี่
ว้า
นี่นี่
ว วันนี้จะทำเมนูอะไรให้พวกเราชิมคะพี่
คืออย่างนี้นะครับซอสตัวนี้เนี่ยตอนทำใช้เวลาสามปี
อืม
ตั้งใจมากแล้วก็มันเป็นสองฟากครับ
อืม
ฟากหนึ่งเนี่ยมันเป็นน้ำจิ้มได้เลย
อืม
สามารถจิ้มหมูกรอบได้
อืม
จิ้มปลาย่างได้
ในขวดเดียวกันเหรอคะ
ในขวดเดียวกันเนี่ยฮะ
อ๋อจริงเหรอคะตี๋อ้วน
จิ้มลูกชิ้นได้จิ้มอะไรได้นี่พี่สามารถเอาหมูกรอบจิ้มมันจะดีกว่าซีอิ๊วหวาน
เนี่ยกำลังอยากชิม ซ่อม เอาส้อมมาพี่สุขาเอาส้อมมาเรามาชิมดูไหมจริงๆไม่เคยกินของตี๋อ้วนเลยนะลองชิม
แล้วก็ถ้าทำอะไรไม่เป็นราดข้าวเปล่ากินได้เลยนะครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยเหรอพี่ติ๊กอ่ะ
ใช่ครับจิ้มหมูกรอบได้เลย
เออเว้ย
มันออกหวานๆเหรอพี่เหรอ
ใช่ครับมันจะมัน
อืมไปลองเนี่ย
เค็มๆหวานๆ
คือ
อืมอร่อย
คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ
เขาปรุงมาแล้วอ่ะ
อืม ว่ะ
เป็นไงฮะ
อืม
เขาปรุงมาให้อร่อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เฮ้ยนี่เลย
อร่อย
คือคือซอสตัวนี้ตอนทำเนี่ยก็ทำฟากคือตอนทำโลภอ่ะผมบอกนะก่อนจะคิดซอสเนี่ยผมโลภมาก
อืม
ผมอยากให้ขวดหนึ่งอ่ะออกมาแล้วใช้ได้หมดเลย
อืม
มันก็เลยใช้เวลานานทดสอบนานอย่างเนี้ยพี่เอาไปทำเป็นน้ำจิ้ม
อืม
อืม
เป็นอะไรหมดทำน้ำราดปอเปี๊ยะก็ได้นะฮะตอนก่อนจะทำเนี่ยก็ไปสำรวจซอสในประเทศไทย ในประเทศไทยเนี่ยพวกซอสปรุงรสหรือต่างๆเนี่ยจะไม่มีซอสหวาน
อืม
ถูกไหมฮะทุกอย่างมันจะเค็มหมดไอ้สมมติทำหมูกระเทียมนะดูความง่ายนะฮะหมู
อืม
อ่าหมูมา
นะหมูมา
จ้ะ
กระเทียม
ฮะ
เอานี่คือเราจะหมักก่อนเนาะ
ครับกระเทียมใส่ไป
อ่ากระเทียมนะฮะ
นะฮะตามใจชอบเลย
จ้ะ
ใส่หมูใส่กระเทียม
อ่าพริกไทย
แล้วก็พริกไทย
นะตามใจชอบนะฮะ
อ่า
แล้วก็ซอสใส่ลงไปเลยครับ เนี่ยถ้าหมูประมาณนี้ก็ใส่ไปประมาณสักอ่าประมาณสักหกช้อนโต๊ะก็ได้
เอาที่เราคิดว่า อ๋ออ๋อ
แล้วเราไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว
ประมาณนี้ ไม่ต้องแล้วฮะแค่นี้ฮะ
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ยุ่งยากนะคุณแม่
เนี่ย
โอ้ทำไมมันง่ายเงี้ย
อ๋อ
เสร็จแล้วนะถ้ามีเวลาคือพี่ทิ้งไว้เลยฮะ
อ่ะ
ทิ้งไว้เลยสัก ครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าไม่มีเวลานี่คือทำได้
ก็
ก็
เลยนะครับ
ก็ทำได้เลยเหมือนกัน
ทำได้เลยคลุกได้เลยนะ
ทำได้เลยฮะ
คนที่เป็นแบบว่าทานเจกินได้ไหม
คนที่ทานเจก็ใช้ซอสนี้ได้ผัดหมี่เจทำเห็ดหอมเจต้มกะหล่ำปีได้หมด
เออ ได้ ฮาราว
ฮาลาลด้วยมุสลิมด้วยก็นี่ไงคือจะเอาขวดเดียวอยู่เลยฮะ
นี่ ฮาราวด้วย
ขวดเดียวอยู่เลยเนาะ
โอ้ไม่น่ามันต้องคิดเยอะใช้เวลาเยอะนะพี่เนาะ
ครับ ใช้เวลาเยอะเนี่ยฮะสมมติเรามีเวลาใช่ไหมครับอย่างหมูกระเทียมเนี่ย
อ๋อฮะ
เราหมักไว้สักครึ่งชั่วโมง
อ่า
ค่ะ
แต่เนี้ยสมมติว่าอุ้ยตายแล้วตอนเช้ารีบแล้วทำให้ลูกกินไปโรงเรียนแล้ว
รีบ
เออ
เออเอาแค่นี้จบแล้ว
ก็ได้เหมือนกัน
เออเออ
ได้เลยเนี่ยน้ำมันใส่ฮะแล้วก็โรยเกลือหน่อย
เออ
มันเค็มแล้วไม่ใช่เหรอซอสเราอ่ะ
ไม่ฮะซอสเราเป็นซอส
ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าต้องใส่เกลือ
ต้องใส่
หวานครับ
นิดนึง
นิดหนึ่งมันเป็นหวาน
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
ครับ
อ๋อ
เราโรยเกลือให้มันตัดรสหน่อยฮะ
เออเออเออ
แต่จริงๆไปใส่ตอนหมักก็ดีนะครับ
ครับ
เนาะ
คือพูดง่ายๆเมื่อกี้ผมลืมครับ
กลิ่นหอม
แต่หอมมากเลยคุณผู้ชม
หอ
หนูว่าจะทักแล้ว
ผมลืมเมื่อกี้ผมลืมตอนหมัก
มมาก ลืมใส่เกลือใช่ไหม
ครับแต่ใส่ทีหลังได้ครับไม่เป็นไรคือซอสมันอเนกประสงค์จริงเนี่ยฮะสุกแล้ว
เอาอย่างนี้ในระหว่างผัดข้าวเราชวนน้องอีกคนหนึ่งมาพอดีเดี๋ยวจะให้เขากินด้วย
ได้ครับ
ให้เขาชิมด้วยพี่เคค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับตัวยิ่งใหญ่มากตัว
ทางนี้สวัสดีน้องสาวค่ะ
พี่เค
ยิ่งใหญ่มาก
สวัสดีป๋า
มาดูพี่เคจ๋ามีซอสมานำเสนอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ซอสนำเสนอซอสตี๋อ้วนชวนหิว
ใช่เป็นซอสของพี่ตี๋อ้วน
ตีอ้วนชวนหิว
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
จิ้มกับอะไรก็อร่อย
จริงเหรอผมชิมใช่ไหม
โอเค
พี่ตี๋อ้วนใส่ไข่แล้วก็แค่นั้นน่ะเหรอ
คนเวลาอยู่ในครัวเวลามันหล่นเราก็อยากหยิบเลยนะ
เนี่ยใส่ไข่
เออ
ใส่ไข่ครับแล้วก็ใส่ซอส
ใส่แค่นั้นน่ะเหรอ
พี่
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
ร้อน
ไม่เป่าล่ะ
เนี่ยครับแล้วก็ใส่เกลือ
เออ
แค่นี้ครับ
อ๋อ
ขอชิมหน่อย
อร่อย
พี่ขายขวดเท่าไหร่
ขายเจ็ดสิบแปดบาทครับ
เจ็ดสิบแปดบาท
ซื้อได้ที่ไหน
ซื้อ ฟู้ดแลนด์ครับ
ฟู้ดแลนด์แล้วมีส่งออนไลน์
ที่เดียวเหรอพี่
เราต้องมีมีสี่ช่องทางครับช่องทางที่หนึ่งคือฟู้ดแลนด์
ไหมให้พี่
ค่ะ
ไปได้เลยช่องที่สองสั่ง Shopee พิมพ์ซอสตี๋อ้วน
อ่
อ่า
ช่อง
า
Shopee
ทางที่สามไปซื้อในเพจซอสตี๋อ้วน
เออ
ช่องทางที่สี่ add ไลน์ครับศูนย์ เก้า แปด หก หก ห้า สี่ หก ศูนย์ศูนย์
เออง่ายดีเนาะ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้
อันนี้กินได้เมื่อไหร่เนี่ยพี่
นี่ฮะเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมกันในช่วงพักโฆษณา
อ่า
อ่า
คุณผู้ชมแล้วช่วง
ฮะ
อ่า
หน้ามาคุยกันต่อสักครู่เดียวค่ะ
อุ้ยแต่น่ากิน
ซอสเอนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์